ยิงแกตายแน่ เนี่ยตอนนี้คอฟิวฟิว เฮ้ฉันยังไม่ตายหรอก เอออะไรนะเสียงอะไรกัน ต้องใช้ต้องลุกขึ้นไม่รู้ละ สบายดีเพื่อนสบายเออสบายดี ไททันคาเมราแมน เสียราคาไปแล้วเหรอ ไม่นะพี่ใหญ่ เกณฑ์กลางจะหลุดแล้วเกณฑ์กลางหลุดไปแล้วเกณฑ์กลางบองหลุดไปแล้ว รอโกน ขอกลับไปซ่อมก่อนนะ พี่ใหญ่ ชิบหายแล้วตายแน่เลยพวกเรา เออ เราสู้มัน เออ เออ เออเออเพื่อนเราอยู่ไหนเราอยู่นู่นเราสู้กับมัน วิ่งไปวิ่งไป เพื่อนฉันช่วย ฉันไม่แพ้หรอก ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ไม่ยอมหรอกจ้ะ อืม